สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับวันนี้มาแกะกล่อง SIMRAD นะครับตัวนี้เป็นตัวรู้สึกว่าจะเป็นโปรแกรมตัวใหม่มาแล้วนะครับซึ่งก็สังเกตได้ง่ายครับเมื่อเราเกิดปิด power นะครับ เราก็จะเห็นโหมดตัวนี้เพิ่มมานะครับ ซึ่งก็ลองเล่นกับทีมงานช่างดูแล้วก็เรื่องของรายละเอียดของสีโหมด sounder เพิ่มขึ้นมานะครับ <coughs> ส่วนนักตกปลาก็ตามนะหนึ่งที่สำคัญเลยเราจะคุยเรื่องของ แหล่งตกปลาซึ่งเองผมเองอยู่ทางอันดามันแล้วก็มีเพื่อนๆอะไรก็ตามที่ผมมีข้อมูลอยู่แล้วตรงนี้เราจัดการให้พร้อมนะครับอย่างเช่นเครื่องนี้ไปทางอันดามันนะครับ ก็มีหมายตกปลานะครับที่บางส่วนผมก็ลงอันดามันเนี่ยผมค่อนข้างพูดได้สนิทปากเลยว่าส่วนหนึ่งผมไปลองตกมาแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ทั้งหมดโดยเฉพาะแถวกระบี่พังงานี่ผมก็ไปลองมาทั่วนะครับค่อนข้างทั่วเพราะปกติผมก็เป็นคนตกปลาขายอยู่แล้วนะแต่บางจังหวัดไกลๆสตูลผมก็มีไปลองมาบ้างนะครับตรังก็มีพอพอเคยไปนะครับแต่ไม่ใช่ แต่ก็ไม่ได้บ่งบอกสื่อถึงว่าผมไปตกมาแล้วทุกกองนะครับซึ่งเรามีกองมากก็จริงนะครับส่วนหนึ่งเราต้องสังเกตได้ว่าหนึ่งกองนั้น ปลามากินน้ำขึ้นน้ำลง ในกองหนึ่งกองนะครับมันจะมีทั้งเดี๋ยวผมขอทำให้เป็นภาพหมดสาธิตได้เห็นเห็นด้วยพร้อมกันดีกว่าเนาะอ่ะสักครู่นะเดี๋ยวเราโหมดสาธิตได้ดูจะเห็นข้อมูลภาพไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าใจในทิศทางเดียวกัน อ่าครับซึ่งหนึ่งหมายคำว่ากองตกปลามันก็จะมี หลากหลายแบบในกองนั้นบางกองนะมันอาจจะไม่ใช่เป็นกองหิน นะครับบางกองมันก็คือเป็นกองลักษณะของเป็นดานดานหมายถึงเป็นพื้นที่แข็งๆนะครับไม่ใช่เป็นปะการัง ซึ่งดานถ้าเป็นสายข้อเก่าเหล่านี้จะชอบนะครับซึ่งตรงนี้ผู้รับของทางผมสบายใจได้นะครับ ซึ่งเทคนิคต่างๆข้อมูลนั้นผมจะมีข้อมูลนะครับด้วยความที่ผมเองพื้นเพเป็นลูกเลอยู่แล้วเพราะบ้านผมเองทำประมงมาตั้งตลอดนะครับประมงน้ำลึกบ้างน้ำตื้นบ้างซึ่งนะครับสองทีนี้พอพูดถึงเรื่องดานแล้วในหนึ่งหนึ่งกองปะการังอ่ามันก็จะมีทั้งลักษณะของเป็นกองปะการังจริง อยู่ที่ลักษณะของพื้นที่นั้นๆนะครับซึ่งเราต้องวิธีการว่าเราต้องดูว่าลักษณะความตื้นหนาบางของกองนั้นเป็นยังไงบ้างเหล่านี้ผมก็จะมีข้อมูลแนบให้บางส่วนนะครับเพราะว่าทำไมต้องใช้ทำไมว่าไม่ทำให้หมดเลยเพราะว่าหนึ่งแต่ละพื้นที่ มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับที่จะทำให้เรา สื่อที่ผมจะทำให้ท่านสื่อให้เห็นถ้าว่า เข้าใจเหมือนกันทุกพื้นที่อาจจะยากนิดนึงแต่ตรงนี้นะครับหลังรับประกอบไปแล้วฉันออกเรือไปปั๊บไปเจอลักษณะของพื้นแนวหน้าดินที่ลักษณะแตกต่างมาก็สามารถส่งข้อมูลเหล่านั้นกลับมาให้ผมเพื่อผมอธิบายส่งกลับไปให้เพราะเราร่วมงานกันแล้วท่านช่วยเหลือผมตรงนี้ผมก็ติดตามท่านให้ข้อมูลท่านได้ยาวๆนะครับแต่ส่วนหนึ่งแล้วผมก็ต้องการข้อมูลจากหน้างานจากท่านได้เช่นกันนะครับเพื่อจะมาทำ ข้อมูลอธิบายชี้แจงว่ามันเป็นอย่างนี้ <coughs> เอาต่อไปนะพอพูดถึงกองในหนึ่งเบอร์กองมันก็จะมีทางกองที่กองเทียมแต่เมื่อเป็นกองเทียมแน่นอนนะครับความถี่ธรรมดาสองร้อยมันอาจจะดูแล้วไม่เร้าอารมณ์นะครับเราก็มีความถี่ดาวสแกน ที่จะสามารถนำเสนอข้อมูลนะครับ ความเป็นจริงของพื้นนั้นถ้าเกิดเป็นแท่งปะการังเทียมมันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะของแท่งของปะการังเทียมที่ลักษณะของกรมประมงทำไว้หรือเป็นซากเรือมันจะเป็นขึ้นมาเป็นรูปลำเรือให้เรารู้ซึ่งแต่ก่อนนะครับถ้าเป็นฟาร์มฟาร์มสีธรรมดา มันจะเป็นแดงๆซึ่งเราต้องใช้ความรู้ประสบการณ์หลายสิบปีมากถึงจะแยกออกว่านี่คือกองจริงนี่คือกองเทียมแต่เมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ รู้ได้เลย ว่ามันคือกองจริงหรือกองเทียมอันนี้เป็นโฆษณาจาก SIMRAD นะครับ เราก็จะรู้ได้เลยนะครับส่วนหนึ่งจาก sounder แต่ก่อนมาเราจะเห็นข้อมูลเฉพาะ แนวดิ่งตำแหน่งที่เรือค่อมอยู่เท่านั้นนะครับต้องใช้คำว่าเท่านั้น แต่เทคโนโลยีมีการเพิ่มขึ้นมามีระบบสแกนข้างซ้ายและขวานะครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับ ตอนนี้ค่าหมดสายเป็นฟุตนะครับนี่คือกึ่งกลาง center ของหัวสัญญาณเราซึ่งหัวตัวนี้เราจะตั้งไว้ ตำแหน่งที่เหมาะสมเท่านั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะมีข้อมูลในทั้งหมดนี่คือกึ่งกลางที่นำเสนอภาพทางขวาและทางซ้ายแต่ต่อไปต้องการข้อมูลมันก็จะบอกว่าหินกองนี้ อยู่ทางขวาระยะห่างที่ไหร่โดยมี จี พี เอส เป็นตัวคุม นี่คือการมองเห็นที่เพิ่มเติมจากแต่ก่อนที่เรามีเพียงแค่ sounder แนวดิ่ง นะครับแนวดิ่งจับได้เฉพาะตำแหน่งที่เราตำแหน่งที่เราค่อมอยู่เท่านั้นแต่เมื่อมี side เราสามารถเพิ่มโอกาสในการมองเห็นอยู่ที่ความลึก ความลึกไหนบ้างเท่าไหร่บ้างเหล่านี้ผมมีข้อมูลแนบทั้งหมดนะครับ เมื่อเรามีเทคโนโลยีสูงถึงขั้นนี้แล้วนะครับมันก็จะการเป็นการ เพิ่มระบบทำงานเป็นสามช่อง ฟาร์มฟาร์มถี่สูงแนวดิ่งฟาร์มถี่ธรรมดาแนวดิ่ง side scan สแกนข้าง ครบสูตรในการมองเห็นระบบ sounder อ่าตรงนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงระบบสามมิตินะครับมันก็จะไปอีกอีกแนวนึงแต่ทีนี้ขอพูดถึงความสามารถ ที่มาอยู่ในเครื่อง เดิมๆก็จะเป็นหัว three in one แต่ก่อนนะครับ SIMRAD ไม่ได้ใช้หัวตัวนี้นะครับซึ่งจะมีค่าค่าโรงงานระบุมาแต่ก่อน มามันจะใช้เป็นหัว Total Scan เมื่อตอนสมัยนั้นนะครับ ประมาณสองปีเกือบสามปีที่แล้ว ใช้หัวเป็น Total Scan แต่ก่อนหน้านั้นโรงงานก็ได้ส่งหัวพิเศษให้มา ผมทดสอบเป็นรายแรกๆในไทยก็ว่าได้ จริงๆแล้วสมัยนั้นผมก็มีข้อมูลแต่ไม่ได้แค่เพียงแค่ไม่ไม่เผยเท่านั้นเอง ก็คือหัวตัวปัจจุบันที่มีมากับกล่องนั่นเองคือ three in one เลยมีคำว่าหัวแต่งแต่ปัจจุบันนี้ในราคานี้นะครับในราคาเดิมใช้คำว่าราคาเดิมจะได้หัว three in one ตอนนี้ก็ออกเสือแล้วเพราะมีคนรู้จักกันมากแล้วแต่ก่อนหน้านี้นะครับตอนที่โรงงานขายมาจะเป็นหัว Total Scan นะครับแล้วมีหัว three in one ที่มาทดสอบที่ผมได้ทดสอบใน บี เอ็น จี อ่าถือว่าได้ผลก็มีการพัฒนาออกมาเป็นหัว มาเรียบร้อยแล้วในกล่องครับผม อ่าส่วนตัวหนึ่งนะครับคือการยิงความถี่พร้อมกันถึงสองความถี่แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมจะแยกช่องมากกว่าแต่ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่ความชอบนะครับอย่างเช่นต้องการยิงจากสองร้อยให้เพิ่มเป็นอีกหนึ่งระบบนะกดเมนูนะครับหลังจากนั้นนะครับซ้อนภาพดาวสแกน อ่าเราก็เลือกเลยจะเอาความถี่ตัวไหนยิงเข้าไปนะครับ มันก็ยิงความถี่ตัวนั้นเข้าไปนะครับแต่ตรงนี้ มันอยู่ที่ความชอบเนาะแต่ส่วนจริงเมื่อหน้างานที่ผมไปทดสอบมาแล้วนะครับจากหน้างานที่ผมทดสอบมาแล้วในที่นี้คือทดสอบมาหลายปีแล้ว ผมว่าเราผมแนะนำเนาะแต่ทีนี้จริงๆแล้วอยู่ที่ความชอบมากกว่าอ่ะผมผมถือว่าเอาความชอบของผู้ใช้เป็นเกณฑ์มากกว่าแต่ถ้าเป็นของผมเองนะครับผมจะยิงเป็นสอง สองจอ นะครับ อ่าผมจะยิงสองจออย่างนี้ก็คือความถี่ธรรมดากับความถี่สูงให้มันรู้ไปเลยว่าเชื้อเด่นอย่างไรอ่าสองร้อยความถี่สูงนำเสนอข้อมูลตามความเป็นจริงเพราะมันใช้ความถี่ที่สูงในการนำเสนอภาพภาพมันเลยละเอียดกว่านะครับผมจะชอบแบบนี้แต่ที่เหลือก็สามารถทำได้นะครับ อยู่ที่ว่าความชอบว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ อ่าและต่อไปนะครับ จี พี เอส ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดเพียงแค่หน้า จี พี เอส อย่างเดียวก็ตามเราก็สามารถซ้อน อ่าสแกนค่าเข้าไปได้กดเมนูนะครับ อ่ามันก็มีคำว่าซ้อนภาพเราก็เลือกเลยครับ ถ้ามีเรดาร์ต่อเรดาร์เข้าไปเราก็เลือกซ้อนของเรดาร์ซึ่งก็ถ้ามีกลุ่มพี่ๆที่รับเรดาร์ SIMRAD ผมไปหลายท่านก็จะใช้ของการซ้อนเรดาร์ไปมันจะช่วยหลายๆอย่างมากนะครับแต่ตอนนี้หน้าคลิปนี้ขอซ้อนเป็น side scan เข้าไปนะครับ ข้อดีก็คือหนึ่งเราเปิดเพียงแค่ จี พี เอส มันก็มีการ ก็คือบางยี่ห้อในตลาดก็มีการวาดแผนที่ขึ้นมาแต่เมื่อของ SIMRAD บี เอ็น จี ใช้การวาดข้อมูลณเวลานั้นภาพเดี๋ยวนั้นขึ้นมา ขึ้นมาเลย ใช้เอาขึ้นมาเลยนะครับมันก็วาดไปเรื่อยณโหมด จี พี เอส ซึ่งผมก็จะมีข้อมูลแล้วนะครับว่าอะไรยังไงบ้าง นะครับทุกๆทุกๆขั้นตอนนะที่ผมพูดมานี้นะครับทุกๆคลิปที่ผมมานี้คือเราจะให้เองจากการใช้งานจริงเป็นหลักเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วผมไม่ได้มาทางเป็นสายขายเป็นหลักนะครับซึ่งผมก็จะมีเรือของผมเอง มีทุกยี่ห้อในตลาดในเรือผมเองมีหัวสแกนข้างทุกหัวในตลาดในเรือผมเองต้องเน้นย้ำคำนี้นะครับเพราะพยายามเอาข้อมูลจากหน้างานมาตอบแต่เมื่อการนำเสนอ ให้เห็นถึงความสามารถผมจำเป็นต้องใช้โหมดสาธิตเพื่อให้รู้ว่าอุปกรณ์สามารถทำอะไรอะไรอะไรได้บ้างแต่ความสามารถผมจะมีข้อมูลแนบนะครับอยากต้องการ ให้เหนือกับคำว่าโรงงานเราก็มีหัวพิเศษ ที่สามารถนำเสนอภาพในความลึกเดียวกันที่ท่านใช้ให้ชัดกว่าเดิมได้เหล่านี้ขอเป็นหลังไมค์เนาะ แล้วก็ถามว่าต้องการให้ชัดกว่าตัวนี้อะไรยังไงบ้างก็สามารถสอบถามผมได้หลังไมค์เพิ่มเติมนะครับเวลาทำการในการติดต่อนะครับผมจะเปิดเครื่องเบอร์หลักตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับหลังจากนั้นอาจจะเปิดออนเฟซไว้แต่ว่าขอเป็นช่วงเวลาทำงานเนาะตอบได้ตลอดนะครับยกเว้นในกรณีที่ผมออกเรือผมจะโพสต์ไว้หน้าเฟซตลอดเวลาว่าผมออกเรือติดต่อไม่ได้นะครับผมทำหลากหลายยี่ห้อมากทุกยี่ห้อมีเอกลักษณ์ที่เด่นที่แตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับว่าเราชอบเอกลักษณ์ของยี่ห้อไหนของสำนักไหนเป็นหลักหรือต้องการความสามารถของยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนเป็นหลักเหล่านั้น ท่านต้องให้ข้อมูลผมส่วนหนึ่งบางผมตกปลาประเภทนี้ ต้องการอย่างนี้ความลึกประมาณนี้ เพื่อผมจะเป็นข้อมูลในการเลือกอุปกรณ์ให้ท่าน หรือท่านให้การบ้านผมเลยว่าผมต้องการยี่ห้อนี้ แต่ต้องการอะไรที่พิเศษขึ้นมา เหล่านี้เราคุยกันอีกทีนึง เพื่อจะให้เหมาะเพื่อจะให้เหมาะสมกับประเภทงานเป็นหลักนะครับ สวัสดีครับ บังวุดภูเก็ต